กัปตันทันค่ะ ก็ชื่อนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยค่ะ คณะภารกิจนะคะ คณะจิตวิทยาจุฬาค่ะ พี่เอกชัยค่ะ ทราบมาว่าพี่เอกเนี่ยตอนเด็กเคยหาไว้วาดรูป
การชีวิตมาหลากหลายรูปแบบนะครับแต่จะถามพี่เอกว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดในชีวิต และจดจำจนถึงทุกวันนี้เนี่ยคือสิ่งไหนครับคือเหตุการณ์ไหนครับเหตุการณ์
เอาช่วงแรกมาเลยก็ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำ
ก็สำหรับความฝันของการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจขนาดนี้นะคะ มันก็มาเริ่มหลังจากที่เราประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็เราได้เรียนรู้ต่างๆ มากมาย แล้วก็จากประสบการณ์ แล้วก็ได้เห็นมุมมองของตัวเองมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเป็นสายงานที่ ตรงกับเราชีวิตที่บ้านของทันนะคะ ที่จริงคือทันเกิดที่จังหวัดตรังค่ะ เป็นคนจังหวัดตรังก็คือไลฟ์สไตล์จะเป็นแบบง่ายๆ แต่พอย้ายมาอยู่กรุงเทพเนี่ยทันก็ย้ายมาอยู่คอนโดกับคุณพ่อ2คนค่ะที่จริงก็คือมีพี่สาวอยู่ด้วย แต่ว่าพี่สาวเนี่ยเดินทางไปประเทศอังกฤษค่ะ ก็ไปเรียนต่อป.โท แต่ยังไม่กลับมา ก็ถ้าพี่สาวกลับมาทันก็จะอยู่กับพี่สาว ซึ่งสลับกับคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือได้ว่าอยู่ที่คอนโดก็อยู่ประมาณ2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทันอยู่บ้านก็ไม่อ่านหนังสือก็ทำการบ้านหรือทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจัดของทั่วไปหรือบางครั้งก็ลงไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่คอนโดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำตามความฝัน
ไปทำตามความฝัน สวัสดีค่ะเชิญเลย นี่ก็เป็นห้องของทันนะคะ ก็วันนี้ทันอยู่กับคุณพ่อค่ะ เรามาแอบดูกันดีกว่า คุณพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นคุณพ่อของทันนะคะ อุ้ย คือจะมีไฟ ก็เดี๋ยวฮันจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูห้องนอนฮันซึ่งเป็นสิ่งที่ฮันอยู่เป็นประจำเลยในชีวิตประจำวันนะคะ ตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ป้ายห้องก็บ่งบอกแล้วว่าห้องใคร เจ้าหญิงค่ะ ห้องเจ้าหญิง แบ๊วมากชมพูสุดๆนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่กว้างค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน เป็นคอนโดเป็นห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่ามันมีมุมที่พิเศษพิเศษหลายๆมุม มีมุมอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ มุมนี้คืออยู่แบบนานมากค่ะ อยู่มากกว่าเตียงนอนอีก เพราะนอนเราแค่นอนแบบ 3-4 ชั่วโมงเอง แต่ว่า ตอนที่เราอ่านหนังสือเนี่ยเราอ่านแบบ 5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่ค่ะก็มีหนังสือเยอะมากสำหรับการเตรียมสอบ Admission นะคะ ก็มีเกือบเรียกว่าจะเกือบทุกเล่มของสถาบัน <laughs> ที่แบบเหมือนกับมีคนแนะนำมาก็เลยแบบเหมือนซื้อมาอ่านเพื่อศึกษาความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ฮันก็ไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วก็ไปโรงเรียนกลับมาก็ไปเรียนพิเศษต่อถึง2 ทุ่ม แล้วก็กลับมาที่บ้านก็ประมาณ3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นั่งอ่านหนังสือไปจนถึงเกือบตี 1อะค่ะ ดึกมากๆ ก็คือหัวเตียงทันนะคะ ตอนแรกคือมันไม่มีอะไรหรอก มันเป็นหนังสือทั่วๆไปนั่นแหละ จนแบบเรารู้สึกว่าเราอยากหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ก็นี่เป็นตุ๊กตาที่แทนตัวเราเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาใส่ขาเทียม ซึ่งไม่มีขายในเมืองไทยอ่ะ เป็นแบบตุ๊กตาแปลกๆ <laughs> เป็นตุ๊กตาที่เราได้มาตอนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปทำขาเทียมที่ต่างประเทศ แล้วก็คนที่ทำเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมีตุ๊กตาเหมือนยูเลยนะ ก็เลยแบบให้มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคือตอนนั้นที่เราไปเราก็ใส่เสื้อแบบ เสื้อมีฮูดอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นตุ๊กตาที่แทนความรู้สึกดีๆ นี่ก็เป็นช่วงที่เราเหมือนไปเที่ยวไปเรียนที่สิงคโปร์ค่ะ แล้วก็เหมือนกับตอนนี้เราก็ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็มารักษาที่โรงพยาบาล แล้วก็เพื่อนๆก็มาเยี่ยมเรา แล้วก็เป็นภาพที่ทบทวนความทรงจำเก่าๆอะไรเงี้ยสำหรับภาพแห่งความประทับใจของทันนะคะ ก็คือตั้งแต่ตอนที่ทันเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ ที่เหมือนกับตอนนั้นเราเกิดอุบัติเหตุตกรถไฟฟ้าที่ประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงทอดพระเนตรเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะ แล้วว่าเราเป็นเด็กไทยแล้วเรามีความเข้มแข็งยิ้มแย้มอะไรเงี้ยค่ะ พระองค์ท่านก็เลยทรงส่งราชเลขามาดูแลเกี่ยวกับการรักษาอะไรเงี้ยค่ะ รวมถึงการใส่ขาเทียมด้วย แล้วก็ทำให้ทันได้มีโอกาสต่อจากนั้นเนี่ยได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านค่ะ แบบทำโจทย์ย้อนหลังทบทวนเพราะว่าเหลือเวลาน้อยมาก
มันไม่ใช่ของพี่แจง
วันนี้วันอาทิตย์เขานัดกัน 9:30 นอยู่ไหนอะ ตรงอนุสาวรีย์พระบรมรูปสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
อ๋ออยู่เชิงสะพานพุทธอ่ะ
Yes sir. ชีวิตก่อนที่ทันเกิดเหตุนะคะทันก็เป็นแบบเด็กทั่วๆไป ซึ่งตอนที่ทันเกิดเหตุเนี่ยทันจะอยู่ประมาณม.2 ขึ้นม.3 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็จะเป็นชีวิตวัยรุ่นที่แบบไปโรงเรียนกลับบ้านมาก็คือเป็นชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ธรรมดาเหมือนเด็กเนิร์ดทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแบบไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนบ้าง ไปลองเล่นฟังเพลงไปแบบไปนอนค้างบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีโหมดนั้นเลย เพราะว่าโหมดนั้นเหมือนเราแบบต้องรักษาตัวต้องมีภารกิจอย่างอื่น ก็ตอนที่ทันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทันไปเรียนซัมเมอร์เนี่ยประมาณช่วงเดือนเมษาค่ะคือที่จริงทันมีกำหนดการว่าเราจะกลับประเทศไทยอ่ะวันที่8เมษาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันที่3เนี่ยปรากฏว่าทันเนี่ยก็นัดกับเพื่อนก็ไปยืนรอรถไฟก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงลานรถไฟชานชาลาอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไปยืนคนแรกแต่กว่ารถไฟจะมาอะไรเงี้ยก็ประมาณเกือบเที่ยงอะไรเงี้ยคือคนเขาก็เริ่มมาเยอะมากขึ้นมาเบียดมากขึ้นแล้วรถมันก็เข้าชานชาลามากขึ้นอะไรเงี้ยที่นู่นเขาเร่งรีบและใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักอ่ะมันก็เลยทำให้แบบเกิดเหตุการณ์ที่แบบเหมือนแย่งกันขึ้นมันก็เลยทำให้แบบเราตกลงไป ตอนที่ทันตกลงไปเนี่ยขาเราไม่ได้หลุดไปจากร่างค่ะคือเรายังเห็นเหตุการณ์คือตอนนั้นเรามีสติเรากลัวรถไฟมันเลื่อนคือทันดึงขาตัวเองให้หลบมาอีกอะแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเราก็รู้แล้วแหละเพราะเรารู้สึกว่าเราขยับขาไม่ได้เราก็รู้ว่าแบบก็น่าจะแบบถูกตัดขาอะไรอย่างเงี้ยก็จากเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ทำให้เราแบบสูญเสียขาทั้งสองข้างค่ะเป็นแบบเป็นอวัยวะสองข้างที่แบบถือว่ามีความสำคัญนะอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนมันก็หายไปทันทีเลยอะค่ะก็คือมันไม่ได้ขาดจากตัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับลนที่รถทับแล้วก็เหมือนขาแบบเหมือนเส้นเอ็นขาดหรือว่ากระดูกหักอะไรแบบนั้นมากกว่าซึ่งมันยากที่จะแบบสานต่อให้มันสามารถเดินได้ ก็จากชีวิตวันนั้นที่ไปสิงคโปร์วันนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยเปลี่ยนไปตลอดชีวิตเลยค่ะเปลี่ยนไปจนเหมือนกับเปลี่ยนคำเรียกสรรพนามเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ย จากแบบคนที่อาจคนหลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นแบบคนทั่วๆไปก็มีคนมาเรียกว่าเป็นคนพิการมากขึ้นตอนนั้นถามว่าตอนเด็กรับได้ไหมก็ตกใจนิดนึงนะคือเราก็ไม่ได้อยู่สภาวะคือไม่ได้เรียนโรงเรียนแบบด้านคนพิการมาตั้งแต่เด็กมันก็ไม่ได้แบบคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยพอเราเกิดอุบัติเหตุแล้วใช้ชีวิตแบบนี้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้จักคำคำนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วรู้จักว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณค่าของเราอยู่ตรงไหนแล้วแบบสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันอยู่ตรงไหนแต่ถามว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเอาคำคำนี้หรือว่าเอาสภาพแวดล้อมเนี้ยมากดดันตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่มันเป็นแค่แบบชั่วครั้งชั่วคราวที่เหมือนกับเขามีคนพูดมาแล้วมันเตือนสติเราว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องทำให้มากกว่านี้เพื่อลบคำสบประมาทสำหรับที่มาของการมาสู่คณะภารกิจดีกว่าก็คือมีความฝันเหมือนเด็กทั่วไปว่าอยากเป็นหมอแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคำว่าเป็นหมอเนี่ยมันมีหลายสาขามากจนแบบเราไปเจอสถานที่หนึ่งก็คือเป็นโรงพยาบาลแบบคือตอนเด็กเราเรียกว่าโรงพยาบาลบ้าก็คือเป็นโรงพยาบาลโรคจิตนั่นแหละเราเห็นว่ามันเงียบสงบเราก็เลยบอกพ่อว่าเราอยากเป็นแบบหมอคนบ้าหมอรักษาคนบ้าอะไรเงี้ยจนมาสู่คำว่าจิตแพทย์มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมุ่งมั่นต่อการเป็นจิตแพทย์มากขึ้นอะไรเงี้ยจนประสบอุบัติเหตุแต่ความฝันนั้นก็ยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถไปทำตามความฝันได้เพราะว่าเราอ่ะรู้ว่าแบบการเป็นหมอในประเทศไทยอ่ะมันอาจจะต้องใช้สรีระร่างกายในการเรียนค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแล้วก็การ Balance ในชีวิตเวลาต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างความเหนื่อยให้กับตัวเราทันก็เลยหันทางไปหาจิตวิทยาซึ่งคือทันรู้ว่าสิ่งที่ทันอยากเป็นจิตแพทย์อะคือการให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือคนแต่การเป็นจิตแพทย์ได้อะกว่าจะเป็นก็คือต้องเรียนหมอแบบ 10-20 ปีกว่าจะจบอะไรเงี้ยจิตวิทยาเนี่ยมันเป็นสายตรงกว่าจบแบบ4ปีทำงานได้เลยแล้วเป็นทำงานที่เราต้องการผลจากการเป็นจิตแพทย์ตรงนั้นแหละทันก็เลยคิดว่าคณะภารกิจจิตวิทยามันก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่าแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้แบบเร็วกว่าการที่แบบต้องเสียเวลาเรียนแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ๊ยไม่ถนัด ก็สำหรับการที่เราแบบต้องใส่ขาเทียมหรือต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถามว่ามันยากต่อการที่ไปเรียนไปติวไปสอบสัมภาษณ์แอดมิชชั่นต่างๆไหมก็บอกเลยว่ามีความลำบากนิดนึงเพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยเราก็ต้องให้พ่อไปส่งเราก็ไม่รู้ว่าสถานที่นั้นจะเอื้ออำนวยกับเรามากแค่ไหนสำหรับทั้งที่ติวทั้งมหาลัยต่างๆอะไรเงี้ยโชคดีหน่อยที่ทันแบบเกิดขึ้นในยุคสมัยปัจจุบันที่ค่อนข้างพัฒนาแล้วอะไรเงี้ยบางเว็บไซต์อย่างแบบสมัคร gat pat อย่างเงี้ยมันก็ยังมีแบบให้ติ๊กทางด้านการขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบง่ายขึ้นมีการดูแลมากขึ้นทำให้เหมือนเราก็ไม่ค่อยลำบากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมุติแบบใครที่บอกว่าแบบเนี่ยขาขาดนะไม่ใช่มีดบาดไม่ใช่มดกัดจะแบบจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเพราะว่ามันก็คืออวัยวะหนึ่งในการใช้ชีวิตคือทันบอกเลยว่าเราก็รู้สึกนะคะว่าแบบมันมีความสำคัญแต่ว่าในชีวิตทันผ่านจุดนั้นมาแล้วทันรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญของเราอ่ะคือสมองกับหัวใจมันไม่ใช่ร่างกายอ่ะถึงว่าร่างกายเราจะไม่มีแขนไม่มีขาแต่เรามีสมองมีหัวใจเราก็สามารถเรียนหนังสือได้ทำงานได้คือปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้เท้าในการแบบทำงานพิมพ์งานเขียนงานเราใช้สมองกับเราใช้ความสู้หรือกำลังใจของตัวเองในการทำงานมากกว่าอันนั้นเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแต่ว่าปัจจุบันนี้ทันมีขาเทียมมันก็เป็นตัวทดแทนได้ถึงแม้มันจะไม่ 100% แต่เราสามารถพัฒนาให้มันกลายเป็น 100% ได้ด้วยตัวของเราเองก็สำหรับการเข้ามหาลัยเนี่ยมันก็จะมีโควต้าเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะทั้งโควต้านักกีฬาเรียนดีแล้วก็โควต้าคนพิการซึ่งถามว่าปัจจุบันนี้มีโควต้าคนพิการเนี่ยทันสามารถแค่แบบเปิดรับสมัครแล้วก็เอาเกรดซึ่งเกรดที่โรงเรียนปกติก็คือแบบไม่ได้ต่ำอยู่แล้วอ่ะก็สามารถที่จะไปยื่นได้เพราะว่าโควต้าเนี่ยเขาไม่ได้ require อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทันคิดว่าเราก็ไม่ได้อยากจะใช้โควต้าตรงนั้นเป็นใบเบิกทางมากกว่าแต่เราอยากใช้ศักยภาพของเราที่มีอยู่เพราะการที่เรามีขาเทียมเราก็ยืนได้เดินได้ก็แทบจะเหมือนคนปกติถ้าใครแบบไม่รู้จักเราหรือจำเราไม่ได้เขาก็ยังบอกเลยว่าเราแค่เจ็บขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อยากใช้ศักยภาพตรงเนี้ยให้เต็มที่กับคณะภารกิจที่เราตั้งใจไว้ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าบ้านเฟืองอยู่ตรงไหน นี่เลยค่ะ สุขา 3 บาท การมาไม่ยากค่ะ ดูป้ายเลยนะคะ สุขา 3แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วง Up Skill กับติวเตอร์ค่ะ พี่แนนอยากจะมาแนะนำนะคะว่าทำยังไงโค้งสุดท้าย GAT จะได้คะแนนสูงๆค่ะ นี่เรามาเข้าใจธรรมชาติข้อสอบ GAT กันก่อน ทั้งหมดเต็ม 150 คะแนนมี 60 ข้อ ข้อละ 2.5 คะแนนค่ะนะคะ อันนี้คือภาพรวมเลยและให้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นนะคะน้องๆคะฉะนั้นน้องมีเวลา 1 นาที 20 วินาทีเท่านั้นค่ะ นี้เนี่ยเนื้อหาเรามาเจาะดีกว่าว่าจาก 60 ข้อเนี่ยเป็นยังไง มันเท่ากันกระจายตัว grammar ศัพท์ reading แล้วก็ conversation ค่ะ อันนี้ grammar เนี่ยก็จะเน้นเป็น cloze test error แล้วก็มีข้อสอบเขียนนะคะ ซึ่งจริงๆจะออกในรูปแบบนะคะถาม topic sentence ถาม concluding sentence คือประโยคแรกประโยคสุดท้ายนะคือไม่ได้ให้แบบเขียนจริงๆ แต่ว่าลักษณะทำโจทย์เหมือน reading แต่เข้าใจวิธีการเขียน นี้ reading จริงๆเนี่ยจะวัดถึง 4 passage ด้วยกันนะช่วงหลังนี้เขาปรับมาเป็น passage ค่อนข้างไม่ยาว conversation นี่ก็จะเป็น conversation สั้นๆเลยนะไม่ได้แบบมียาวอะไรมากมายค่ะ ส่วนคำศัพท์เนี่ยจะมี sentence completion หรือว่าเติมคำลงในช่องว่างนะคะ ประมาณ 10 ข้อด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมี polysemy ศัพท์ที่มีหลายความหมายหรือภาษา GAT เรียกว่า meaning recognition น้องรู้ไหมว่าคำคำนึงเนี่ยมีได้หลายความหมายมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ 3 หัวข้อนี้ออกชัวร์ word order คือการเรียงลำดับคำน้องต้องรู้จำประโยคนี้ไว้นะลูก The first two recently built homes อะไรจะอยู่หลังสุดคะคำนามหน้านามเป็น adjective ข้อสอบไม่ออกแล้วสวยรวยเก่งเลยไม่ ออกเป็นรูป participle participle นี่เป็น adjective เหมือนกัน แต่หน้าตาไม่เหมือน adjective คือจะอยู่ในรูป verb verb ing กับ verb ช่อง 3 เรียกว่า participle ทำหน้าที่เป็น adjective ing ต่างกับช่อง 3 ยังไงคะ อันไหนกระทำเองลูก ing อันไหนถูกกระทำคะ verb ช่อง 3 ค่ะ บ้านนะคะ the first two cheaply built homes ค่ะนะคะบ้านที่ถูกสร้างอย่างราคาถูก ราคาถูกใช้ cheaply ค่ะ ลงท้ายด้วย ly มักเป็น ad เลยคะ adverb adverb มาขยาย adjective อีกทีหนึ่งก็เลยนำหน้านะคะสองหลังแรกนะจะตามด้วยจำนวนติดกับ adverb แล้วก็ลำดับที่จะอยู่หน้าจำนวนอีกที และหน้าสุดหน้าสุดสุดเลย จะเป็น determiners หรือคำนำหน้าคำนามค่ะ บางทีนะลำดับคำเนี่ยดูแค่ choice ก็ตอบได้แล้วไม่ต้องดู passage เลย สมมุติมันออกมาใน cloze passage เนี่ยน้องไม่ต้องอ่าน passage แค่ดู choice กาได้เลยนะ มันต้องเรียงประมาณนี้ ต่อไปนะคะ prepo ค่ะ น้องรู้ไหม in กับ inside ต่างกันยังไง inside เนี่ยจะชี้เฉพาะ คือพี่นายยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน สมมุติบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ อย่างนี้ต้องอะไรคะ live inside Bangkok หรือว่า live in Bangkok คะ live in เพราะอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ แต่ถ้าสมมติบอกว่าเสื้อผ้าอยู่ในตู้ น้องต้องใช้ in หรือ inside the cupboard คะ inside เพราะว่าตู้มีอะไรปิดๆใช่ป่ะ มันจะอยู่ข้างในลึกๆเนี้ย ต่างกันนะ participle ทวนอีกครั้งหนึ่ง verb ing กระทำเอง verb ช่อง 3 ถูกกระทำไม่ใช่ verb แท้เป็น adjective ขยายหน้านามค่ะ ข้อสอบ GAT เดือนมีนาคมที่ผ่านมาปี 58 ค่ะ There are times when a flying experience is memorable for all the wrong reasons. Mechanical problems, bad food, loose luggage, or a number of other problems that result in significant inconvenience ค่ะ เราจะดูส่วนที่ขีดเส้นใต้ถูกไหม เวลาทำ error ขีดเส้นใต้จุดไหนให้ดูจุดนั้นค่ะ จุดแรก there are times ประธานคือ times กริยาคือ are เพราะประโยค there is there are เนี่ยประธานจะอยู่ด้านหลังถูกป่ะ There is a cat มาจาก a cat is there ฉะนั้นเนี่ยนะคะประธานหลักอยู่ที่ times เติม s เป็นพหูพจน์ ประธานพหูพจน์กริยาใช้ are ถูกหรือยังลูก ถูกแล้วค่ะ ข้อ 2 หนูเห็นคอมมาไหมคอมมาหน้ามีหลัง problems หลัง food แล้วมีคำว่า or ค่ะนะคะหน้า or หลัง or ต้องโครงสร้างเป็นยังไงกันคะ เท่ากันเหมือนกันเหมือนหน้า and กับหลังอะไร หลัง and ใช่ป่ะ mechanical problems mechanical เป็น adjective ใช่แปลว่าแบบปัญหาทางเกี่ยวกับช่างนะ problems เป็นคำนาม adjective บวกนาม bad food adjective บวกนาม ข้างหน้าข้างหลังต้องเท่ากัน loose luggage เช็คสิคะ สัมภาระที่สูญหายไป loose เป็น verb ไม่ใช่ adjective ผิดไหมคะ ต้องแก้เป็น participle กระเป๋าต้องสูญหายเอง lost สัมภาระที่ถูกทำให้สูญหายนะคะ adjective บวกนาม comma กาเลยข้อ 2 เนี่ย ต้องแก้เป็น lost get ป่ะนะคะจำไว้นะคะ โครงสร้างคู่ขนานเรียกว่า parallelism น้องต้องรู้เรื่อง participle ค่ะ